สวัสดีค่ะ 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 เพชรแสงตะวัน APJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งสำหรับคลิปนี้ก็เลยเนาะ บอกเลยว่าเป็นมื้อที่หลาน้อยออกเดินสายออกทำงานสองหม่องเลยมื้อนี้เนาะ บอกเลยว่าเป็นวันที่บอกสุดๆ อีหลาน้อยบอกว่าไปเจอกันเด้อพ่อแม่แม่เอ้ย บ่ายโมงนะคะ เป็นงานของลูกทุ่งสแควร์เพิ่นเนาะ อยู่ที่เกาะพญาไท อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โอ้ย นั่นก็บอกเลยว่า กลางเว็นนี่ก็บ่ได้น้อยหน้ากลางคืนเลยพี่น้อง แน่นเอียด สรุปแล้วคนอีสานบ่น้อยเลย <laughs> บ่ครับพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ไปรออีหลาน้อย โอ้ย คัก บางคนบางท่านมาบ่ทันพี่น้องบาดนี้ โอ้ย เทิงฮ้องเทิงไห้เว้ย แต่เห็นอีหลาน้อย ทางมือละจกเอา จกเอา จกหาเงิน แบงค์ 500 มาเป็น บอกเลยว่าเทิงไห้ เฒ่าแม่นั่นก็ได้เนาะ บอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจทุกเส้นทางของอีหลาน้อยเฮา บาดนี้พอแต่ว่าเดินทางมาฮอดหม่องวงใหญ่บาดนี้ มื้อวานนี้วงใหญ่ก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่หมอชิต 2 นะคะ เขตจตุจักร กทม. ซึ่งก็สิได้ฟีเจอริ่ง <laughs> เอิ้นบอกได้ว่าจะได้เจอกับจินตหรา พูนลาภ พี่น้องเอ้ย จินตหรา พูนลาภ ลาวก็บ่เฒ่าจักเทื่อเนาะ ลาวคือรักษาเจ้าของได้ดีคักแน่ สมกับลาวเป็นศิลปินเนาะ โดนนานวันเขาลาวสิเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วพี่น้อง บอกเลยว่าอายุอานามลาวบ่ได้ห่างจากแอดเพนเท่าใดเลย ลาวสิถอย ถอยจักหน่อยนี่แหละวะ คิดว่าเนาะ บ่ฮู้จักว่าลาวสิอายุเท่าใด แต่บอกว่าแอดเพนนี่ตามติดลาวนี่ ห้วย ตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มนี่ เว้ย ลาวอยู่ไสก็ไป หนองคายก็ไป นำเบิ่งจินตหรา จะแม่นมักแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ตาที่นี่ก็บอด บาดนี่ก็บอกว่าเพิ่นมาเจอกับอีหลาน้อยบนเวที บอกว่าคิดเบิ่งว่าตั้งแต่ลาวดังๆ อีหลาน้อยสิเป็นหยังอยู่ มันบ่แม่นว่าถอยไปแค่ 10 กว่าปีเด้พี่น้อง อีหลาน้อยบ่ทันเกิด เอาจริงๆ อีหลาน้อยบ่ทันเกิด ลาวนี่เป็นดาวค้างฟ้าบักคักเนาะพี่น้องเนาะ สุ้มเสียงหุ่นหับยังเหมือนเดิม โอ้ย อลังการเนาะ เอามาเว้าเรื่องพ่อๆ แม่ๆ จักหน่อยเด้อ บาดนี้ อีหลาน้อยเดินทางมาฮอด ฮอด วงใหญ่ นำก้นมาติดๆ เลย เพิ่นบอกว่า FC ผู้นี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปพุ้นเพิ่นบ่ทัน เพิ่นเลยนำมาพี้ ว่าซั่นว่า เอ้า เพิ่นไป อยู่ เพิ่นไปอนุสาวรีย์ชัย เพิ่นว่าเพิ่นไปบ่ทัน อีหล่าน้อยมาพี้แล้ว มาหม่องทำงาน มาหม่องวงใหญ่แล้ว ก็คืออยู่ หมอชิต 2 ลาวก็นำมา พอแต่ลาวนำมาเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ค้นหากระเป๋าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เพื่อสิเอาเงินให้อีหล่าน้อย ว่าแม่นสิให้วางพันสองพัน บ่แม่นเด้พี่น้อง ให้มามัดหนึ่งเลยพี่น้อง เต็มๆ เลย อาญะ 100,000 บาท ขอบบุญขอบคุณแทนอีหล่าน้อย จั่งแม่นวาสนาคักแน่เด้อพี่น้องเด้อ ลาวบอกว่าลาวเดินทางมาจากสุพรรณ ลาวได้บอกไว้ว่าลาวชื่อว่าแม่ม้วย สุพรรณ ขอบบุญขอบคุณแม่ม้วยสุพรรณ แม่ม้วยสุพรรณเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ เพิ่นเว้ากับเสี่ยนนท์ เพิ่นบอกว่า เพิ่นนั่นประกาศขายที่ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นประกาศโดนหน่อยส่ำใด แต่เพิ่นอธิษฐานในใจว่า อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเอ้ย ให้แม่ได้ขายที่เด้อ เพิ่นว่า อีแม่ม้วยว่า คันขายได้สิเอามาให้ลูกสาว 100,000 บาท บ่ทันโดนพี่น้อง สองมื้อถัดมาลาวขายได้ว่าซั่น โอ้ย ความมหัศจรรย์อีหยังจะเกิดได้ขนาดไหน <laughs> ขนาดนั้น 100,000 บาทมาอยู่ในมืออีหล่าน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รักษาคำเว้าวาจาของลาวก็เลย แค่ลาวรำลึกถึง คิดถึง ก็สิเห็นผู้อื่นเพิ่นจัดสรรแบบนี้ ลาวก็เลยเว้านำพี่น้อง ลาวละได้อีหลีบาดนี้ มาหอบลูกจูงเต้ามาเลย บ่มีทางสิให้เอาคืนดอก พี่น้องลาวก็มา เป็นสักขีพยาน สรุปแล้วตอนอีหล่าแสดง โอ้ย เฮ็ดมาลัยให้ มาลัยแสนแหมพี่น้อง มันสิน้อยติ โซว่าสิหมุนเข้ามา โซพ่อเอกสิหมุนเข้ามาฮอดหน้าเวที บอกเลยว่าสุดๆ จบไปเป็นเพลงๆ อีหล่าฮ้องเป็นเพลงๆ จบไปเลย โซว่าสิหมุนเข้ามาได้ คนก็หลายบักคัก อาหยะ พี่น้อง ฟังเสียง ฟังเสียงไอ้เพ็ญเว้าคำว่า อาหยะ <laughs> มาลัยแสนพี่น้อง อีหล่าน้อยก็เลยบอกว่า ขอบบุญขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทั้งๆ ที่อีหล่าน้อยก็เมื่อย เมื่อยมา พ่อแม่ก็มาให้กำลังใจ นี่คือสิ่งที่อีหล่าน้อยได้เว้ากับพ่อๆ แม่ๆ หลายคักมื้อคืนนี้ก็เลยเนาะ บอกเลยว่า เป็นเรื่องราวมหัศจรรย์บ่พี่น้อง คิดตามแน่ก็เอาจั่งใดแบบใด มาจั่งใด เอามาจั่งใดจั่งซี้ แม่นบ่พี่น้อง คันบ่ว่าบุญสัมพันธ์ บ่ว่าสิ่งที่ตามมาตั้งแต่อดีตชาติบ่เนี่ย <laughs> บอกว่าอดีตชาติ ตั้งแต่ชาติปางก่อนบ่พี่น้อง อันแนวจั่งซี้หั่น มันเป็นเรื่องจริงเลยทีเดียวบ่นี่ มีผู้ใดสิการันตีได้แน่ เอา มาแบบลอยๆ มาแบบอีหล่าน้อยบ่ได้รู้ตัวเลย นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับอีหล่าน้อยแล้วตอนนี้ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ โพดโพบ่พี่น้องว่า คัก นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วกับอีหล่าน้อย การแสดงหน้าเวทีก็บอกเลยว่า ฮึบฮึบอยู่ซะแม่นม่วนคักเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีหล่าเฮาเนาะ เอ้า เว้าให้กันฟัง ได้ยินมา ได้เห็นมาก็มาเว้าให้กันฟัง เป็นเรื่องจริงเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ หากท่านใดเข้ามาในรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์ให้แน่นำพร้อมเด้อ ถ้าแชร์ออกไปก็พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อ หากท่านใดสิเข้ากลุ่มปิดนะคะ ก็เข้ากลุ่มปิดเด้อ มื้อแลงนี้ก็ยังมีอีกมื้อหนึ่งอยู่นะคะ ติดต่อไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายคลิปนี่ก็มีบอสโจแนะนำช่องให้แอดเพนคือเก่า ฝากรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับแอดเพนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีกับอีหล่าน้อยเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ นำคือกันกับอีหล่าน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเองเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ย นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามไปแล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามไปเลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ